ครับวันนี้ก็ มีเมนูมาใหม่อีกแล้ว ก็มีผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยครับเนี่ย ส่วนประกอบก็มีพริก ผักกวางตุ้งน้ำมันหอยกระเทียม นี่ ก็มีเมนู หมกปลาทูด้วย ปลาทูมาหมก เดี๋ยวจะไปตัดใบตองก่อน นี่ครับใบตอง อยู่ในบ้านนี่แหละเลือกเอาเลย หางไหนนี่ หางนี้แล้วกันใกล้ๆ หนึ่งสองสาม โอเค ได้มาแล้ว ครับ หลังจากตัดใบตองมาเสร็จแล้วก็ย่างไฟลนไฟหน่อยให้มันเหี่ยวนิดนึง ตองจะได้ไม่ฉีกแล้วก็ นี่ครับ มาวางหลายๆชั้นหน่อย เอาปลาทูมาเรียงเลยครับ ห่อ มันจะได้หอมๆ นี่ครับแล้วก็ห่อไว้ เดี๋ยวมาดูตอนห่อเสร็จแล้วกัน ครับ นี่ครับห่อเสร็จแล้ว ไปไปย่างไฟ ให้มันหอมๆห่อหลายๆชั้นหน่อย จะได้กินหอมๆเดี๋ยวก็ซอย กระเทียม พริกแกล้มหน่อย แล้วก็เตรียมตัวผัด คะน้าน้ำมันหอยด้วย ทุบกระเทียมซอยพริกไว้เดี๋ยวเราจะไปเจียวใส่น้ำมันนะครับ เพื่อทำการผัด คะน้าน้ำมันหอยนะครับ เอาละครับใกล้มืดแล้ว นี่ตั้งไฟเลย ใช้เตาฟืนดีกว่า ฟืนเรามีเยอะ ใส่น้ำมันครับ ใช้กระทะเชฟรอนเลยโอ้โห เชฟรอนนะครับดำ เป็นเชฟรอนพอแล้วครับ ใส่น้ำมันพอคลุกคลิก เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึง ครับน้ำมันร้อนแล้ว โอ้โห กินได้เลยครับ อืม คะน้าใส่ครับ ไฟแรงเลย ไฟแรงเดี๋ยวน้ำนิดนึง ให้ผักสุกนิดนึง น้ำมันหอยครับ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจะเค็ม อ่า ใส่ชูรสหน่อย เออ รสดีนิดนึง อืม อ่ะใส่หลายแซ่บหลายใส่อีกหน่อย นี่ใส่แล้ว เติมน้ำนิดนึง อ๋อ อ่า รอให้มันสุกครับ นี่ครับเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการหมก หรือว่าแอ๊บปลาทูนั่นเองนะครับ นี่ครับ ไฟแดงๆเลย ปลาทู เรามัดไว้ ห่อไว้ ใส่แล้วครับ ย่างไฟ โอ้โห มันค่อยๆกลับครับ พริกครับ ปวดร้อนเลย เดี๋ยว ไม้คีบผมไม่ค่อยดี นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งหน้า ย่างปลาทู ปลาทูนึ่งครับ นึ่งมาแล้วล่ะแต่ว่าผมว่า ถ้าเอามัน แอปหรือว่าย่างไฟหน่อยมันจะได้หอม กินอร่อย แสงก็ใกล้หมดแล้วเนี่ย ต้อง เอา ไปที่ตอน สุกเลยแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ หมกปลา ทู แกะยากหน่อยมือเดียว ห่อตองไว้หลายชั้นนะครับ โอ้ยร้อน ทิ้งไว้สักพักยังร้อนเลยนะเนี่ย อืม ควันขึ้นเลยครับ ขนาดทิ้งไว้แล้วนี่นะฮะให้มันเย็น ได้กลิ่นหอมใบตองนะครับ โอ้ร้อนร้อนร้อน จับไม่ได้เลย ควันขึ้นเลย นี่ครับ เฮ้ สุกยิ่งกว่าสุก โอเคครับ ครับ นี่ทำเพิ่ม ไข่คั่วครับ นำเอาพวกกระเทียม ต้นหอมแครอทที่เหลือในตู้เย็นพริกซอย เอามาคั่วมีรสรสดีไปด้วย ตั้งเตาแล้วครับนี่ เราไม่ใช้น้ำมันนะครับมันเป็นน้ำนะครับใส่น้ำไปนิดนึง เดี๋ยวตอกไข่ครับ นำไข่มาตอก นี่ครับใส่ไข่เข้าไป รอให้มันสุกครับ เราจะไม่ใช้ น้ำมันพืชนะครับวันนี้ จะเป็นน้ำ คน ถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าเกี๊ยวไข่ หรือว่า ไข่น้ำ แต่นี่เราจะไม่ใช้น้ำมันเลยใช้น้ำเอา รอเดือดไข่สุกแป๊บ นี่ครับ แครอทเอ้ย ต้นหอมผักชี ที่เราใส่ไว้ ใส่เข้าไปเลย คน พริกซอยด้วย ไม่มีไขมันไม่มีน้ำ น้ำมันพืชน้ำมันหมูเลย ใช้เป็น น้ำล้วนๆ นี่ครับ รสดี คนใส่เข้าไปด้วย สีสัน <laughs> น่ากินกันนะครับ คั่วไข่ น้ำน้อยหน่อย รอให้สุกนิดนึง เพิ่มรสดีนิดนึงกัน มันน่าจะ อร่อยหน่อย เมนูง่ายๆครับเนี่ย หลายเมนูมากวันนี้ รอให้แครอทสุก แครอทก็ เหลือจากทำต้มซุป แม่บ้านเขาทำต้มซุปไว้ เราก็เลยเอามาใส่ได้ นี่ครับเมนู เยอะเลย ปลาทูแอป แอปปลาทู ก็มี คะน้าน้ำมันหอยครับแล้วก็มี แกงคั่วไข่ หรือว่าเกี๊ยวไข่นะครับทางเหนือเขาเกี๊ยวไข่ ก็เอา กับข้าวที่เหลือๆในตู้เย็นนะครับ มาใส่ใส่ซอยๆเข้าไป ทำเป็นเมนู แล้วก็แม่บ้านเขาทำอันนี้มาด้วย อะไร หมูทอด กินกับน้ำพริกกะปิ นะฮะสามสี่อย่าง แค่นี้ก็ อยู่ได้แล้วครับเนี่ยอร่อยมากเลย อ่าแล้วก็ จบคลิปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจให้พวก ผม ขอบคุณครับ